สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูกัญญา ศรีสิรินะคะ คุณครูยา เด็กๆ พร้อมแล้ว หยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะคะ บุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็ก ตัวหนังสือสีชมพูนะคะ ทุกคนเปิดเล่มนี้ เมื่อหยิบเล่มนี้ขึ้นมาแล้วนะคะ เด็กๆ เรามาเปิดหนังสือพร้อมคุณครูเลยค่ะ เด็กๆ เปิดไปนะคะ บุคคลสำคัญนะคะ เมื่อเด็กๆ เจอหน้าที่ 26 เจอแล้วยังคะ หน้าที่ 26 เลข 2 กับเลข 6 อยู่ด้านล่างนะคะลูก ที่ดินสอชี้อยู่นะคะ นี่ค่ะ เขาบอกว่า พระมหากษัตริย์ไทยนะคะ ในกรอบรูปภาพเด็กๆ รู้จักหรือยังคะ ถูกต้องค่ะ รัชกาลที่ 10 นะคะ แล้วเด็กๆ มาดูคำสั่งข้างล่าง เรามาเขียนคำตามรอยประกันนะคะ ซึ่งมีหนึ่งประโยคนะคะ อ่านว่า พระราชกรณียกิจ พระราชกรณียกิจนะคะ ของพระเจ้าอยู่หัว ให้ทุกคนเขียนตามรอยเส้นประช้าๆ นะคะ เริ่มจากตัวแรก พยัญชนะคือตัว พอพาน พอ ม้วนหัวก่อนนะคะ ช้าๆ ตามรอยเส้นประนะคะ ลากขึ้น ลากลง ลากขึ้น เขียนทุกตัวจนหมดตัวสุดท้าย ลงท้ายด้วยจอจานจอนะคะ จะอ่านว่าพระราชกรณียกิจนะคะ เด็กๆ เขียนแค่นี้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกับหนังสือเล่มต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ